แบบนี้เนาะ ภูมิใจ <laughs> ได้ตู้เย็นใหม่ <laughs> เวลาเราซื้อของเยอะๆเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่มีที่เก็บนะคะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey.
백산공주?
네.
아, 백산공주 one more.
그거 원래 안 들어있어요. 네.
Speaking. Oh no no. No no. Leave that lantern. Oh. No. 콧물 나와요. 이거 안 해. 안 예뻐. 바이바이. 조용해. 동생 다 자, 라연이 자, 대준이 자요.
ก็นะคะวันนี้นะคะออกมานี่ให้ดูนะคะเป็น เมื่อกี้ช่างเขาก็ติดตั้งเสร็จไปแล้วเนาะทีนี้แบบ จะบอกว่าประทับใจกับตู้เย็นนี้มากนะคะ มีด้วยกัน 4 ประตูเนาะ1 2 3 แล้วก็ 4 ฝั่งข้างนี้นะคะจะเป็น ฟิตเนาะไว้แช่แข็ง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้แช่ธรรมดาผักผลไม้ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญชอบมากตรงนี้คอยดูคอยดู ว้าว <laughs> มีไฟด้วยพอเราเปิดออกมา มันก็จะเป็นเหมือนแก้วเหมือนเราไป ซื้อเครื่องดื่มน้ำอัดลมที่ซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> ยกซูเปอร์มาร์เก็ตมาไว้ที่บ้าน พิเศษกว่านั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราปิดแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเปิดพวกผักผลไม้ มันก็ สามารถเปิดได้ง่ายดายเปิดออกมาได้หมดเลยนะคะ นี่ให้ดู แบบนี้เลย นะคะ ดูไม่มีของที่จริงของมันเยอะมากแต่ว่าด้วยความที่ไซส์ของตู้เย็นนะคะมันแบบ มันใหญ่มากจริงๆ <laughs> แก ตู้เย็นแบบใหญ่มากกว้างมากแล้วก็จุได้เยอะมากที่สำคัญรับประกัน10 ปี ของ LG นะคะราคาก็ไม่แพงนะ ไม่แพงนะ <laughs> ราคาก็ไม่แพงนะคะอยู่ที่ประมาณ 70,000 บาทไทยนะคะรับประกัน10 ปีฟังก์ชันเขาอยู่ตรงนี้มาตามมาดูกันค่ะ ฟังก์ชันนะคะฟังก์ชันมาดูฟังก์ชันกันนะคะตัวนี้นะคะมีปรับอุณหภูมิน้ำแข็งมี Wi-Fi ด้วยแกตรงนี้นะคะก็จะเป็น น้ำแข็ง น้ำเย็นแล้วก็เป็นน้ำแข็งที่บดละเอียดเดี๋ยวจะกดน้ำแข็งให้ดู เราต้องหาอะไรมาใส่น้ำแข็ง เดี๋ยวจะกดน้ำแข็งให้ดูนะคะ มาที่ น้ำแข็งละเอียดดีกว่า ปั่นแบบละเอียดบดแบบละเอียด คือดูแก ก็แบบ สะดวกง่ายนะคะมาดูน้ำแข็งไซส์ปกติ <laughs> อ่ะ โอเค นะคะก็คือน้ำแข็งแบบขนาดปกตินะคะก็ประมาณนี้เนาะ สะดวกมากน้ำเย็นน้ำเย็นจ้ะ ชึบ สนุกมาก <laughs> ตอนนี้ออมมาเหอะตู้เย็นใหม่แล้วก็สนุกกับฟังก์ชันของเขามากนะคะอันนี้เราก็ปรับอุณหภูมิได้เนาะอยู่ที่-18 องศาส่วนฝั่งนี้ก็3องศานะคะฝั่งไว้แช่ผัก3องศาฝั่งที่เราไว้ฟิตพวกเนื้ออะไรแบบนี้แล้วก็ให้เขา-18 องศานะคะมาเดี๋ยวพาดู ตะเนน ว้า ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะคือจุเยอะมากอะค่ะ น้ำแข็งตรงนี้ก็ชั้นปกติวางตรงนี้ของเรายังไม่ได้จัดนะคะมีอะไรเราก็จับยัดแบบนี้นะคะ นะคะก็1ปีอยู่ที่ประมาณ 61,000 วอนนะคะ1ปีอยู่ที่ 16,000 วอนคือถึงจะตู้ใหญ่แต่ว่าเขาไม่กินไฟนะคะเพราะว่าที่บ้านก็จะซื้อของเข้าบ้านประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งแล้วเต็มรถเข็นนะคะตู้เย็นเก่าเราก็มีความกังวลว่า ของเราฟิตไม่หมดมันก็จะได้เก็บของทิ้งตลอด เพราะฉะนั้นมีตู้เย็นคู่ใจแล้วเราก็สบายใจมากเลย ที่สำคัญรับประกัน 10 ปี 10 ปีแก 10 ปี ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไทยตอนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่หรือว่าที่ไทยตอนนี้มีตู้เย็นรุ่นนี้หรือเปล่าออมม่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะบอกว่า รู้สึกดี <laughs> ได้ตู้เย็นใหม่เข้าบ้านสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย